ผมทำยอดขายได้หมื่นล้าน สองหมื่นล้านเนี่ยเมื่อเทียบกับผมช่วยพัฒนาคนมันมีประโยชน์มากกว่าในบางกรณี เพราะว่าคือถ้าเราสร้างคนหนึ่งคนแล้วเขาไปต่อยอดมันเป็นประโยชน์กับองค์กรมากกว่า
Decoding the Great and Enduring Wisdom from thirty Leaders ยุทธนา เจียมตระการ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ การบริหารกลาง SCG
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนา ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ให้เกียรติ เท่าที่ดิฉันอ่านประวัติมานะคะท่านก็อยู่กับ SCG มามากกว่า สามสิบ ปี คงได้รับโอกาสได้รับประสบการณ์มากมาย ช่วยแบ่งปันนิดนึงได้ไหมคะว่า ประสบการณ์อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อการเป็นผู้นำของท่านในวันนี้ค่ะ
อันแรกเลยผมต้องขอบคุณองค์กรนี้ที่ให้โอกาส คือโอกาสนี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับผม แต่ว่าผมคิดว่าเปิดโอกาสให้กับทุกคน มันขึ้นอยู่กับจินตนาการของเรามากกว่า เราอยากจะไปอยู่ในจุดไหนขององค์กร ทีนี้ตั้งแต่งานเริ่มแรกเนี่ยที่เข้ามาทำก็ เป็นความโชคดี ผมอยู่ในธุรกิจซึ่งเป็นธุรกิจในในยุคนั้นก็คือธุรกิจน้องใหม่ที่สุดของ SCG ก็คือธุรกิจปิโตรเคมี ผมก็อยู่ในทีมที่เริ่มต้นเข้ามา develop ทางด้าน commercial นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าหลายๆอย่างเนี่ยก็เริ่มจากความไม่รู้ แล้วก็เปลี่ยนจากความไม่รู้เป็นสิ่งที่รู้ แล้วก็ไม่ได้หมายว่ารู้แล้วแล้วก็จบแล้ว แต่รู้แล้วก็ยังคิดว่ามันมีความท้าทายที่ที่ต้องทำต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาผมคิดว่ามันก็คือคำว่า unlearn แล้วก็ relearn นะครับ มันเป็น cycle ที่ที่ผมใช้มาตลอดนะครับ พอถึงช่วงต่อมาต้องเริ่มสร้างทีมสร้างคน อันนี้เป็นจุดที่เป็น turning point ที่สำคัญสำหรับผม ในการที่จะปรับเปลี่ยนก็คือได้ทั้งคนและได้ทั้งงาน ซึ่งอันนี้เป็นเป็นแนวทางหรือเป็นวิธีคิดของ SCG เรา recruit คนเก่งเข้ามา ทำไงให้คนเก่งทำงานร่วมกันได้ อันนี้คือความท้าทาย ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยเรียนรู้ เช่นเรื่องของการสร้างทีม ทีมมีแต่คนเก่งอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ทีมก็ต้องมีส่วนผสมที่เหมาะสมด้วย เหมือนทำกับข้าวทำอาหาร มันจะมีแต่เผ็ดร้อนอย่างเดียวก็คงไม่ได้ มันต้องกลมกล่อมเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าบทเรียนเรื่องการเรียนรู้เรื่องคนเนี่ย มันเป็นบทเรียนที่ที่ไม่รู้จบ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งผมเนี่ยได้รับโอนพนักงานคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในหน่วยงานหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าคนนี้เป็น underperform แล้วเขามาอยู่กับหน่วยงานของผม สิ่งที่ผมเรียนรู้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจคือว่าเขาไม่คน underperform นะ แต่แต่ว่ามันเป็นวิธีในการมองให้ทิศทาง หรือวิธีการในการดูแลเป็นพี่เลี้ยงเขา ซะมากกว่า จากคนที่มองว่าเมื่อเขาอยู่หน่วยงานหนึ่งเป็นคนที่ underperform แล้วเราทำงานร่วมกัน เราช่วยกันสร้างผลงาน เขาได้ผลงาน บริษัทได้ผลงาน ผมก็รู้สึกว่าผมภาคภูมิใจกับความสำเร็จอันนั้น ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยทำให้แนวคิดเรื่องคนเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเปลี่ยนไปแบบ หน้ามือเป็นหลังมือ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นความสนุก ผมว่าสนุกพอๆกับการทำงานซะด้วยซ้ำหรือหรือในช่วงหลังๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมทำยอดขายได้หมื่นล้าน สองหมื่นล้านเนี่ยเมื่อเทียบกับผมสามารถ ช่วยพัฒนาคนเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมีประโยชน์มากกว่า ในบางกรณี เพราะว่าคือ ถ้าเราสร้างคนหนึ่งคนเนี่ยแล้วเขาไปต่อยอด ผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับองค์กรมากกว่าในแง่ของการพัฒนานะครับ องค์กรจริงๆแล้วมันคือนิติบุคคล นิติบุคคลมันไม่มีอะไรเลย จริงๆภายใต้ที่อยู่นั้นก็คือคน เรื่องการบริหารจัดการเรื่องคนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องของทัศนคติ เป็นเรื่องของวิธีคิด แล้วมันไม่ได้สูตรสำเร็จด้วย ผมก็อ่านของ franklincovey เนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็น junior อยู่นะฮะ ก็อ่าน Seven Habits อะไรเงี้ยก็ศึกษานะครับหลายๆอย่างเป็นเรื่องการตีความ เราคิดว่าแบบนี้เราเราใช่ละ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องเนี่ยผมบอกว่าเป็นเรื่องที่มันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์จริง โชคดีที่บริษัทให้โอกาสได้ฝึกได้ลอง แล้วก็โชคดีที่ผมเรียนรู้จากความผิดพลาด ผมก็จะนั่งทบทวนตัวเองทุกวัน แล้วก็วางแผนของอาทิตย์ถัดไปว่าจะทำอะไร แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราผิด ผมผมไม่อายที่ผมจะบอกว่าขอโทษ ไม่ว่ากับคนที่ junior กว่า หรือกับคนอาวุโสกว่า
อยากเรียนถามด้วยกันว่าความท้าทายของการนำ transformation ที่องค์กรใหญ่ระดับนี้มีความท้าทายอะไร มีการตัดสินใจบางเรื่องที่ยากๆไหม แล้วยึดหลักการอะไรในการเผชิญกับความท้าทายเหล่านั้น
ผมคิดว่าจุดเริ่มต้นอันแรกเลยคือเรื่อง mindset ที่เมื่อกี้มีพูดถึงว่า SCG อยู่มานานนะฮะผมคิดว่า mindset เนี่ยเป็นอุปสรรคใหญ่ในเรื่องของการทำ transformation เช่นคำว่าประสบความสำเร็จเป็น mindset ตัวใหญ่เลยที่ทำให้คนไม่อยากเปลี่ยน เพราะเชื่อว่าประสบความสำเร็จแล้ว เรามีความรู้สึกอิ่มกับจุดนี้ ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่อันตราย อันที่สองเลยก็คือว่าพอเราประสบสำเร็จเนี่ยเราไม่อยากที่จะล้มเหลว culture ต้องมีการปรับเพื่อ support เรื่อง transformation การ transform องค์กรในบริบทของผม มันเป็นเรื่องของ soft skill ทั้งนั้น เพราะ soft skill มันจะเป็นตัว lead ที่ทำให้เกิด hard skill ไม่ว่าจะเป็น system structure หรือ process จะตามมา แต่ leadership ต้องมี mindset ก่อนว่า เฮ้ย ตอนนี้เราต้องพร้อมที่จะเปลี่ยน ถ้าจะ encourage ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ success ต้องเริ่มเปลี่ยน เพราะมันตอนนั้นมันจะมี resource เพื่อที่จะช่วย support การการทำ transformation ต้องบอกว่า change is new norm ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนมันเป็นเรื่องของ leadership ล้วนๆเลย เช่น ให้เหตุผลว่าทำไมเราต้องเปลี่ยน ต้องโน้มน้าว การโน้มน้าวเนี่ยมันก็มีหลักอยู่ สองสามเรื่องนั่นเอง อันที่หนึ่งก็คือว่าต้อง relevant กับคนที่ถูกเปลี่ยน อันที่สองเนี่ย simple อันที่สามเนี่ยมันสร้าง impact ได้ ถ้ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ง่าย คนจะ ยอมรับ แล้วมันทำให้เห็นผลได้เร็วสร้าง impact ได้
อันนี้อยากรู้เคล็ดลับของวิธีการสร้างผู้นำผู้นำในยุคนี้เนี่ยจะต้องมีส่วนยังไง ในการช่วยสร้างผู้นำรุ่นต่อไป
หลักๆแล้วก็คือเป็นเรื่องของก็คือเราเรียกว่า สิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งเราให้น้ำหนักมากก็คือเรื่องของการ เจ็ดสิบ ก็คือการลงมือทำนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างคนหรือการพัฒนาบุคลากรเราคือให้โอกาสเปิดโอกาสให้ลงมือทำมันเป็นการฝึกที่ดีที่สุดเลย เราใส่ resource โดยที่ไม่ได้คิดเรื่อง return กับภาค สิบ ยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะคุณยุทธนาค่ะจะแนะนำน้องๆที่เป็นผู้นำรุ่นต่อไปต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าคาดการณ์ไม่ค่อยได้นะคะ
ตอนนี้คำว่า diversity มีความสำคัญมากขึ้นและมากขึ้น ผู้นำต้องดีลกับ diversity ให้ได้ ซึ่งการดีลกับ diversity ให้ได้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องมีทักษะหรือต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องเติมเพิ่มขึ้น หรือต้องมี area ให้ให้ผู้นำได้มีโอกาสได้พัฒนาเรื่องนี้ แต่เบื้องต้นเลยมันก็เริ่มจาก mindset นะฮะเราเราให้ value กับคำว่าเอ่อ diversity มากน้อยแค่ไหน นอกจาก deal diversity แล้วต้อง align purpose ให้ได้ให้เห็นว่า value ขององค์กรกับตัวเขาเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันยังไง เขาจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จขององค์กรได้อย่างไร อันที่สองเลยก็คือเรื่องของการแข่งขันทุกวันนี้เนี่ยด้วยความที่การแข่งขันมันไม่มี border อีกแล้ว ทุกอย่างเนี่ยมัน globalize ไปหมดแล้วด้วยเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งเนี่ยคือมัน cross industry กันหมดละ อาจจะมีบางอย่างมา substitute product ของเราก็ได้ หรือมา substitute service ของเราก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ตัว บริบทที่ สาม ก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยี คือเราบอกผู้นำต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็น เพราะฉะนั้นผู้นำที่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของฝ่าย ไอ ที เป็นฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี ผมคิดว่าอันนี้เป็นความท้าทาย เพราะเราต้องเรียนรู้เราต้องเปิดรับเทคโนโลยีอยู่เสมอ แต่มันไม่ใช่การนำเทคโนโลยีมาใช้ แต่เป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ซึ่งมันจะนำไปสู่บริบทสุดท้ายคือความต้องการลูกค้า ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วก็ทำ segmentation ได้ยากมาก เมื่อกี้มีสมการในนี้ผมไม่ได้พูดก็คือ
เพราะฉะนั้น
performance
อือฮึ
เท่ากับ potential ลบ interference ศักยภาพของคนเนี่ยเต็มร้อยเนี่ยหลักๆแล้วถูกดึงมาใช้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเป็นผู้บริหารเนี่ยคือต้องลบ interference คิดว่าตัวเองเก่งทุกเรื่อง อันนั้นกลายเป็น interference ตัวใหญ่เลย เป็นอุปสรรคใหญ่
วันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณยุทธนาเจียมตะการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ของ เอส ซี จี ท่านก็เป็นผู้นำตัวอย่างที่เติบโตในองค์กรไทยที่เราภูมิใจ และมีชื่อเสียงในระดับโลกซึ่งมีขบวนการและขั้นตอนในการพัฒนาผู้นำอย่างเป็นระบบ ท่านทำให้เราเห็นว่าทุกคนต้องมีจุดมุ่งหมายในใจชัดเจนว่าเราต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างไร ทุกๆโอกาสที่องค์กรมอบให้ เราจะสร้างผลงานให้ดีที่สุด แต่พอเวลาเราเติบโตเป็นผู้นำ เราเริ่มเรียนรู้ว่าการปลดปล่อยศักยภาพของคนหรืออยู่กับคนที่ความแตกต่างกับเรา มีความสำคัญมาก และ leader จำเป็นจะต้องมี mindset เรื่องของ unlearn กับ relearn ตลอดเวลา พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและปรับตัวกับโลกที่เปลี่ยนไป และท่านก็ remind เราว่าอย่าเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตหรือการปลดปล่อยศักยภาพของคนรุ่นใหม่